กระโดดข้ามฝั่งแบบไม่เกรงใจใคร ลูกเตะที่แรงสะเทือนแผ่นดิน รอยจูบที่แฝงด้วยยาพิษ บาเรียที่ถูก buff มาเพื่อปกป้องตัวเองและพวกพ้อง ชุดรบที่ถูกผลิตโดยเจอมาซิกดิซิกด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง กับฉากแปลงร่างสุดเซ็กซี่ที่เพิ่งผ่านมา นึกว่ากำลังดูเซเลอร์มูน ขอเชิญทุกท่านพบกับพี่สาวแสนสวยของซันจิ VINSMOKE เรจู และน้องชายมาดเท่ของเธอที่มาในร่าง Royal Wedding ซันจิ
ワンピース bounty rush 4周年。
โจ๊กเกอร์
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Knock Tunnel Studio โดยโจ๊กเกอร์นะครับ โดยวันนี้นะครับโจ๊กเกอร์ก็จะเอา 2 พี่น้องแห่งเจอมาซิกดิซิกนะฮะที่เรารู้จักกันดี โดยตัวแรกก็คือเรจูพี่สาวสุดสวยของซันจินะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพ่อหนุ่มที่มาในมาดเจ้าบ่าวใส่ชุดสูทสีขาวนะครับหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางนั่นก็คือซันจินะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันจริงๆ เรามาดู sup แล้วก็ดูเหรียญกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นที่เรจูนะครับ โดยเหรียญที่ผมจะใช้นะฮะก็คือลูฟี่ลอแล้วก็โดฟามิงโก้นะครับ เหรียญแรกนะฮะตีคู่ต่อสู้ที่อยู่ในธงของเขาจะเพิ่มความรุนแรง 5% ฮะ เหรียญต่อมาคือรอนะครับ ถ้าเรามี HP มากกว่า 70% เราจะดึงธงเร็วขึ้น 8% สุดท้ายเหรียญโดฟามิงโก้นะครับ ถ้าเราอยู่ในธงของคู่ต่อสู้ แล้วเกรดมากกว่า 50% เราจะดึงธงเร็วขึ้น 8% ครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือผมมองไว้แล้วว่ายังไงผมเป็น runner ผมต้องไปธงคู่ต่อสู้มากกว่าธงผมอยู่แล้วฮะ แล้วเขาก็จะดึงเร็วขึ้นด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการในเรจูครับ มาต่อกันอีกตัวหนึ่งนะครับ คือน้องชายของเรจูซันจินะฮะ มาเราไปดูกันว่าผมจะใช้เหรียญอะไรบ้าง เหรียญที่ผมใช้ก็คือฟรี2แล้วก็รอ1นะฮะ เหรียญฟรีเกียร์4ก็คือว่าเมื่อเพื่อนเราอ่ะไม่ได้อยู่ในธง เราอ่ะจะเพิ่มความรุนแรงในการโจมตี 5% นะฮะ ต่อมาคือเหรียญฟรีรอนะครับ ก็เมื่อเราโจมตีคู่ต่อสู้ในธงของเขาอ่ะเราจะเพิ่มความรุนแรงถึง 5% เลยนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากฟรีรอก็คงจะต้องเป็นเหรียญสุดท้ายที่ผมจะใช้นะฮะ ก็คือเหรียญรอนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ ก็ถ้าสมมติว่าเลือดเรามากกว่า 70% เราจะดึงธงเร็วขึ้น 8% นะฮะ เหมาะกับสาย runner เหมือนกันนะฮะ แต่ซันจิเขาก็จะมีพลังของเขาในการเตะผมก็ต้องใส่เหรียญที่เพิ่มความรุนแรงใน skill ของเขาเข้าไปหน่อยนึงนะครับ อ่ะเราพูดถึงเหรียญจบกันแล้วเรามาดู sup กันดีกว่านะครับโดย sup ของผมนะฮะจะเน้นสีฟ้านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเต็มไปหลายช่องอยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเน้นจริงๆเลยฮะคือ tag ของ Worst Generation นะครับเรามาดูกันครับโดยเมื่อคุณใส่ sup ของคุณนะรวมกันนะจนถึงเลเวล600แล้วเมื่อคุณอยู่ในธงของคุณหรือว่าคุณอยู่ในธงของคู่ต่อสู้คุณอาจจะสามารถ knock back คู่ต่อสู้ของคุณได้ไกลขึ้นถึง 30% เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ทั้งเหรียญทั้ง sup ของผมอ่ะก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะเอาสองพี่น้องแห่งเจอมา66ไปลงในลีก battle ของจริงกันแล้วนะครับมาเราไปดูกันเลยครับ มาครับเรามาเริ่มต้นที่ด่านแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าเรือโมเรียนะครับโอ้โหเขาส่งหัวใจกันมาให้เราเพียบเลยอ่ะสงสัยหลงไหลในความน่ารักของเรจูของเราแน่เลยอ่ะเดือนแห่งความรักซะด้วยเดือนนี้ เริ่มเกมนะครับผมก็จะรีบวิ่งเข้าไปที่ธงกลางเลยนะครับไปดึงธงครับช่วยทีมครับอ้าวหนวดดำจะมาหาเราเนี่ยเราทำไงดีก็จุมพิษไปสิจุมพิษเปื้อนยาพิษเขาดูดเราไปโอ้โหชนกำแพงด้วยล่วงลงไปเลยฮะ แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก buff มาแล้วเรามีเกราะอยู่ perfect dodge ครับแล้วก็นี่ไงปล่อย skill 2ไปปล่อย skill 2ไปแล้วก็เป็นไงอาบยาพิษเลยเราก็เป็นอมตะไม่เป็นไรนี่โดนไปสมั่งยาพิษนี่นี่ นี่ต่อยเขาเสร็จแล้วก็หนีสิครับจะอยู่ให้เขาต่อยเรากลับเหรอลงมาข้างล่างโอ้โหเจอโอเด้งไว้เฮ้ยพี่โอเด้งไม่ต้องหันมานะครับไม่ต้องหันมา มึนไปเลยครับแต่พี่ซาดิสอ่ะน้องชอบอ่ะจุ๊บๆเอาความรักไป ติดพิษด้วยเฮ้อทีนี้รู้ยัง ความรักอ่ะ มันก็เหมือนกระดาบสองคม ยิ่งมันสามารถที่จะทำให้เราอ่ะมีความสุขกับมันได้มากเท่าไหร่ เราอ่ะก็สามารถที่จะเจ็บกับมัน ไปได้มากเท่านั้น แล้วนี่ผมมาปล่อยมุกเสี่ยวอะไรวะตอนนี้เนี่ยเฮ้ยมาสู้กันต่อดีกว่าเฮ้ยโอเดมก็ฟันฟันฟันเราไปเว้ยแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ธงแรกของเขาแล้วเลลี่ก็มาช่วยนะฮะนี่แหละครับคือความรักที่แท้จริงไม่จำกัดอายุนะฮะ แล้วเราก็มุ่งมั่นดึงธงแรกของเขาต่อไปนะฮะแล้วโรเจอร์ก็เกิดมาแต่เราไม่กลัวครับเราก็มีความมุ่งมั่นของเรานะฮะมาเลยโรเจอร์เราติด boost ด้วยมาเด้ม เพื่อนเราเจ๋งครับพี่ไคโดเขาปล่อยอุกกาบาตมาครับโรเจอร์นอนไปฮะเราสังเกตการอยู่ตอนนี้ก่อนระวังต้องไม่ให้โรเจอร์ดึงธงได้แล้วก็ปล่อยจุ่มพิษของเราไปพิษปฏิเสธความรักของเราแล้วก็เพื่อนเขาก็ฆ่าเราตาย ลูฟี่นี่ซอยยับเลยฮะแต่ว่าลุงเลลี่เขาก็ลงมาช่วยฮะลุงเลลี่ทีมเราลงมาช่วย ซันจิเกิดมาใหม่เลยฮะมาแก้แค้นให้กับพี่สาวหน่อยเหลือ3วิ2วิ1วิซันจิวิ่งทันไหมไม่ทันอยู่แล้วจะทันได้ไงล่ะ จบเกมไปนะฮะยังไม่หมดเวลาเลยจบเกมนี่ทีมตรงข้ามน่ารักมากฮะเขาก็มอบหัวใจมาให้เราเช่นเคยนะครับรอบนี้จริงๆต้องขอบคุณพี่ไคโดเลยเนี่ยไม่ได้อุกกาบาตเขานี่ไม่มี 5-0 นะฮะอย่างเงี้ยบอกเลย เอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันก่อนดีกว่า โจ๊กเกอร์ก็ โอเคครับผมพอถูๆไถๆได้อยู่เนาะชนะ7ครั้งรวดฮะแล้วก็ขึ้นเป็น rank SS เรียบร้อยเย้ โอเคครับ นัดเมื่อกี้ก็แทบจะไม่ได้เล่นซันจิเลยนะฮะ เกมต่อไปก็เดี๋ยวผมจะเอาซันจิมาเล่นเป็นตัว main เลยนะฮะ ตัวแรกเลยนะครับซันจิเปิดเกมครับก็วิ่งเข้าไปครับ วิ่งเข้าไปสังเกตการณ์ก่อนเป้าหมายจริงผมอยู่ที่ธงกลางเลยนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็กระโดดเข้าไปครับ ได้จังหวะปุ๊บเราก็เข้าไปดึงนะฮะ เรียบร้อยครับธงกลางได้มาแล้วครับ ดึงเสร็จแล้วเราก็สังเกตต่อนะครับ ว่าเราควรจะทำไงดูจาก minimap นะครับ อีกทีมหนึ่งก็เดินออกไปจากธงแรกแล้วนะฮะ เราก็ต้องกระโดดไปธงแรกแล้วก็ดึงธงแรกซะเฮ้ย คุณเห็นแบบผมปะ เฮ้ย เฮ้ย มันฝืนหลักฟิสิกส์นะเว้ย มีอย่างเหรอกระโดดข้ามไปแล้ว มันกระโดดกลับมา แปลกเว้ยนี่ เจอลูกเตะของซันจิไปหน่อยเตะด้วยความโมโหนะฮะ ไม่เป็นไร กระโดดไม่ได้เราก็วิ่งไปแทนนะฮะ วิ่งไปที่ธงแรกของเขานะครับ วิ่งแบบไม่เกรงใจใครครับ กินเนื้อไปด้วย ไม่มีใครอยู่เลยธงแรกว่าไม่มีใครตามเราด้วยเนี่ยดึงไปเลยนี่ ไม่ง้อหรอกโถยเดินมาเองก็ได้วะ เฮ้ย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 แล้วคิงอีกฝั่งหนึ่งนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยนี่ว่าแล้วมันต้องกระโดดมาแต่เราก็หลบไม่ทันอยู่ดีถึงจะว่าแล้วก็ตาม ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเขาออกจากธงของเขา เราก็กระโดดเข้าไปที่ธงของเขาครับ แล้วก็ยึดกลับคืนมานะฮะ เป็นไงคิงเป็นไงคิงโถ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  คุณทำได้เราก็ทำได้เว้ยกระโดดข้ามเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆพี่คิงเขาจะบินมาฝั่งบ้านเรา แต่ว่าเขาก็บินย้อนกลับไป เพราะไอ้กฎฟิสิกส์บ้าๆบอๆที่มันเป็นไปไม่ได้โว้ยคือจะบ้าเหรอกระโดดเข้ามาแบบทั้งตัวแล้วเนี่ยอยู่ดีกระโดดหันหลังกลับเข้าไปเริ่มโมโหแล้วเริ่มโมโหแล้วมาระบายที่โรบาฟิงโก้แล้วกันเอาลูกเตะไปนี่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 เตะเสร็จก็หนีสิครับจะอยู่ทำไมเอาคิงมาแล้วคิงมาแล้วมันไม่ปล่อยเราจริงเว้ยนี่เราหลบได้เว้ยโอ้โห กระโดดข้ามอีกฝั่งหนึ่งเลย ไปดึงธงแรกเลยคิงเฮ้อดูเหมือนเขาจะแค้นเรามากนะเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหป้ามาไว้ป้ามาไว้ใจนิ่งๆใจนิ่งๆใจนิ่งๆไว้เขาตีไม่ทันเขาตีไม่ทันเขาตีไม่ทันเราก็ดึงดงไปได้แล้วโอ้โหเสร็จแล้วก็ช็อตกลับเข้าไปเลยป้าป้าป้าผมโมโหนะแบบนี้จะเล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหมป้าเอาลูกเตะไปกินหน่อยไปนี่นี่นี่ป้าอย่าลุกขึ้นมานะป้าลุกขึ้นมานะผมเตะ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 นะนี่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  ใครว่าซันจิฆ่าป้าไม่ได้ล่ะโอ้โหเจอมันอีกแล้วไอ้คิงคู่อริเก่าเราไปดูที่ธงแรกของเราดีกว่าอ๋อ พี่โซโลขอบคุณมากครับแล้วเราก็ดึงธงไปเลยโอ้ไอ้คิงมันจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมอย่าให้ลุกขึ้นมานะอย่าให้ลุกขึ้นมานะเอาลูกเตะไป นี่นี่นี่ อย่ามาแหยมอย่ามาแหยมให้มากอย่าซ่าให้มากธงนั้นต้องเป็นของเรา แล้วเราก็หนีการต่อสู้เลี่ยงไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็วิ่งอ้อมไปเพื่อจะดึงธงแรกของเขามาแล้วครับดึงแล้วครับเรียบร้อยฮะ30 วินะฮะดึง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 นำไป 4-1 สิ นี่นำไป 4-1 จะเอาไงล่ะโถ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 มาตรงกลางมาตรงกลางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นไม่มองเห็น เลือดสาดโดนไปเต็มเต็มเลยเวแล้วเวแล้วเวแล้วทำไงดีวะเนี่ยตอนนี้โอ้โห โดนจนได้ไททานิกพระเอกตายตอนจบเหมือนพี่คิงเมื่อกี้จะบินมาชันสูตรศพของเรามั้งไม่ต้องชันสูตรหรอกกูตายแล้วเรจูมาเกิดแทนใหม่แล้วเนี่ย เหลืออีก2วิสุดท้ายไม่ทันแน่เลย <laughs> โอ้ยเสียดายจริงๆเลยเมื่อกี้นี้ไม่น่าพลาดเลยครับซันจิของผม เดี๋ยวลองดูก่อนดีกว่าว่าผมดึงไปได้กี่ธงนะฮะไม่เน้นคะแนนครับเน้นดึงครับได้6ธงเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับไปดูเกมใหม่กันดีกว่าครับผม เกมนี้ขอเปิดตัวที่เรจูนะครับผมจะเล่น main เป็นเรจูนะฮะเริ่มเกมขึ้นมาเราก็ต้องรีบเข้าไปดึงธงนะครับ ไม่ใช่ธงนี้ ถ้าผมดึงธงนี้ขึ้นมานี่ผมแม่งเตรียมโดนอัดคลิปด่าแล้วเนี่ย <laughs> เอาครับผมก็ไปดึงธง2นะครับผม ดึงธงเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเราวิ่งไปดูตรงกลางก่อนดีกว่ามีการปะทะกันอย่างรุนแรงโอ้โหเกราะแตกแล้วเนี่ยโดนลอบปองร้ายเมื่อกี้เอาจุ่มพิษไปมอบความรักให้เช่นเคย จะทำอะไรเราจะทำอะไรเราทำไม่ได้เราเป็นอมตะอยู่ตอนนี้อาบยาพิษไปก่อนนี่โรเจอร์นี่แน่ ตบมาไม่เจ็บโว้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ตายเว้ยเอาไงเอาไงไงนี่เอาเลือดคืนมานี่ตีเขาแล้วเราได้เลือดเอาไงต่อโรเจอร์มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาถึงเราเป็นอมตะอยู่อ่ะอาบยาพิษต่อไปเลยกันโรเจอร์โอ้ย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 โหโดนลูฟี่ต่อยกระเด็นมาธงกลางเลยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราล้มในธงครับเป็นภาระให้เขาครับเขาทำอะไรเราไม่ได้ลูฟี่ซอยมาเหรอโดนยาพิษกลับไป ถึงเราจะร่วงแต่ว่าโรเจอร์ก็ติดพิษรักของเราไปนะครับโอ้โหให้โรเจอร์ตายไปแล้วโดนเพื่อนเราโซโลสังหารไปเรียบร้อยฮะก็อย่างที่ผมบอกไว้ครับว่าความรักอ่ะมันก็เหมือนกระดาบสองคมยิ่งมันทำให้เรามีความสุขได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้เราเจ็บกับมันได้มากเท่านั้นคนดูบอกโจ๊กเกอร์มึงพอเหอะกูจะอ้วกแล้ว <laughs> โอ้โหเราโดนปาดนอไปฮะโอ้โหแช่งมาเพิ่มอีกเราขอหนีแล้วครับหนีไม่ทันฮะเดสมอลเล่เรียบร้อยครับและแล้วความรักของเราก็แตกสลายไป และแล้วเราก็ส่งน้องชายของเธอเข้ามาช่วยแก้แค้นในสงครามครั้งนี้ซันจิครับกระโดดไปที่ธงสี่กัน กระโดดไกลนะฮะตอนนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็เหลือตัวน้อยแล้วใครโดนเหลือเนี่ยนิดเดียวเองเรามาช่วยพี่โรเจอร์ก่อนแค่เดินผ่านก็พอมั้งแล้วเราก็จะวิ่งต่อกันไปที่ธงสุดท้ายระหว่างทางก็เจอโซโลเราก็จะมอบรางวัลให้เขานี่นี่นี่โอ้โหโดนเลยวะเนี่ยดูช้าๆดิโอ้โห แม่งโคตรเร็วเลยไอ้แชงเนี่ย ไม่ได้การแล้วหนีไปตั้งหลักก่อนอย่างน้อยคือไปที่ธงของเรา มาที่ธงกลางกันปลอดภัยสุดมาถ่วงเวลาก่อนไอ้แชงปล่อย skill มาเด้มันจะได้ปล่อย skill ใส่เพื่อนเราไม่ได้มาเด้โลลูกเตะนี่อ๋อหลุดจากธงไปซะโอ้โหแล้วมันก็ฟันเราตายแล้วทีนี้ก็เหลือโรเจอร์กับแชงมาดึงธงแล้วเราก็โดนนำไปอยู่โอ้โห oh my god แล้วอีกไม่ถึง1นาทีรอช้าไม่ได้ต้องส่งเรจูลงมาแก้เกมก่อนนะครับและเป้าหมายของเราก็คือธงสี่นะฮะการที่วิ่งไปลุยธงกลางมันไม่ใช่แนวของเรานะฮะเราก็มาธงสี่แทนครับแล้วโซโลอะไรเนี่ยโอ้โหเลือดอยู่กระติดนิดเองเนี่ยยืนเป็นอนุสาวรีย์อยู่แล้วก็เอาจุ๊บไปจุ๊บจุ๊บ เรียบร้อย ไอ้พวกนี้แพ้คำว่ารัก <laughs> คนดูบอกไอ้โจ๊กเกอร์นี่มึงบ้าไปแล้ววะเนี่ย <laughs> สะใจเว้ย ไอ้ลูฟี่นัวหมัดมาแล้วเราปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เรียบร้อยลูฟี่โถจะแพ้คำว่ารักอีกคนนึงเหรอ <laughs> ไอ้รอมาอีกคนนึงแล้วโอ้โหเฮ้ยไม่ท่าไม่ดีแล้วไม่มี skill เลยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่รอก่อนชื่อพี่ก็บอกเลยเนี่ยว่ารออ่ะรอก็รอเด้เฮ้ยเอา barrier ไปไอ้ barrier นี่ไม่ใช่คุ้มครองแค่เราคนเดียวนะถ้าเพื่อนเราใน barrier ก็คุ้มครองเพื่อนเราเหมือนกันนะแล้วก็จบไปโอ้โห ง่ายว่ะ <laughs> โคตรฝอยเลยเฮ้ยไคโดเขากดโกรธแล้วเว้ยแต่ไม่เป็นไรนะพี่ไคโดเพราะว่าความรักอ่ะมันก็เหมือน <laughs> พอเหอะพอเหอะเว้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าไอ้โจ๊กเกอร์นี่แม่งบ้าสติแตกจริงๆเลยครับโอเคครับผมดูสกอร์มาโอ้โหพี่เบอร์2นี่ the แบกที่แท้จริงครับเอารางวัล the แบกโชว์ award ไปเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกท่านคงจะได้เห็นความสามารถของเรจูแล้วก็ซันจิไปก็พอสมควรฮะแล้วก็ความสามารถของโจ๊กเกอร์ด้วยครับไม่ใช่ความสามารถในการเล่นนะครับความสามารถในการโม้ครับ <laughs> ก็ยังไงผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมกันมาถึงตอนนี้เลยนะครับผมยังไงก่อนจากกันก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับผมแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ